คำแนะนำ ขั้นตอนของการเดินจงกรม การเดินจงกรมและนั่งสมาธิ ซึ่งทางสถาบันพลังจิตตานุภาพ โดยพระเดชพระคุณ พระเทพเจติยาจารย์ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังได้กำหนดไว้ สำหรับทางเดินจงกรม ทางสถาบันพลังจิตตานุภาพ ได้จัดไว้เป็นช่องและมีหมายเลขกำกับ เมื่อเรามายืนตรงจุดเริ่มต้น ของทางเดินจงกรมพร้อมแล้ว จะได้ยินเสียงสัญญาณเตือนจากคณะพี่เลี้ยง เมื่อพร้อมแล้ว ทางอาจารย์หรือพระอาจารย์ ท่านจะเป็นผู้กล่าวนำคำอธิษฐานการเดินจงกรม โดยพนมมือขึ้นระหว่างอก แล้วกล่าวคำอธิษฐาน โดยกล่าวว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 แล้วพนมมือขึ้นระหว่างคิ้ว กล่าวในใจว่า สาธุ เสร็จแล้วให้เอามือขวาจับมือซ้าย วางไว้บริเวณท้องน้อย ห้อยมือสบายๆไม่เกร็ง ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายให้สบายที่สุด ดังที่แสดงไว้ กำหนดจิตไว้ที่ฐานวางจิต ตามองทางเดินจงกรม ไกลกว่าตัวประมาณ1.5 เมตรถึง2 เมตร ไม่ก้มหรือเงยหน้าจนเกินไป หลังจากนั้นให้ก้าวเท้าขวาออกเดินแล้วตามด้วยเท้าซ้าย โดยเดินไม่ช้าหรือเร็วเกินไป ในลักษณะการเดินปกติในชีวิตประจำวัน พร้อมกับคำบริกรรมว่า พุทโธ พุทโธ พุทโธอยู่ในใจ เมื่อเดินไปถึงจุดหมายทางเดินจงกรมให้หยุด แล้วหมุนตัวกลับทางด้านขวามือ หลังจากนั้น ให้ก้าวเท้าขวาออกเดินตามด้วยเท้าซ้ายดังแสดงไว้ เมื่อครบกำหนดเวลา จะได้ยินเสียงสัญญาณเตือนจากคณะพี่เลี้ยง แม้ว่า เราจะเดินอยู่ที่กลางทางเดินจงกรม ก็ให้เดินไปจนสุดทางเดินจงกรม แล้วหมุนตัวกลับ แล้วเดินมาหยุดที่จุดเริ่มต้นเหมือนตอนแรกที่เข้าทางเดินจงกรม โดยอาจารย์หรือพระอาจารย์จะนำกล่าวคำแผ่เมตตา โดยกล่าวว่า สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วยกมือพนมขึ้นระหว่างคิ้ว แล้วกล่าวในใจว่าสาธุ เป็นอันจบวิธีการเดินจงกรม คำแนะนำขั้นตอนการนั่งสมาธิ โดยวิธีนั่งพื้น นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรง เมื่อพร้อมแล้วยกมือพนมขึ้นระหว่างอก กล่าวคำอธิษฐานสมาธิว่า ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ เอามือลงวางบนตัก มือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆ บริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธในใจ จนกว่าจะเลิก ตามเวลาที่กำหนด โดยคณะพี่เลี้ยงจะให้สัญญาณ หลังจากนั้นให้ตั้งใจสวดแผ่เมตตาพิเศษดังนี้ สัพเพสัตตาสันดาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด ในกรณีที่ไม่สามารถนั่งพื้นขัดสมาธิได้ ก็สามารถใช้วิธีนั่งเก้าอี้ได้ โดยนั่งในท่าปกติ ให้นั่งห้อยเท้าลงตามสบาย ตั้งกายให้ตรง หรือนั่งพิงพนักเก้าอี้ก็ได้ ถ้าไม่พิงก็ดี เพราะถ้าพิงหลังอาจจะทำให้หลับได้ เมื่อครบกำหนดเวลา ให้ยกมือพนมระหว่างอก กล่าวคำอธิษฐานสมาธิ กำหนดอธิษฐานสมาธิ ปฏิบัติและแผ่เมตตา เช่นเดียวกับวิธีนั่งพื้น เป็นอันจบวิธีการนั่งสมาธิ